คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเนี่ยตัดสินใจมาเล่นในเซิร์ฟ ragnarok landverse Thailand ครับ บอกตรงๆว่ามันเป็นการก้าวผ่านที่ค่อนข้างจะสำคัญกับชีวิตผมอยู่นะ คือก่อนหน้านี้ผมทำช่อง MargaritA Channel เนี่ยมานานพอสมควรแล้วแหละ คือ เกือบสิบปีแล้วอะแล้วก็มีคลิปยอดวิวจากเซิร์ฟ อี เอ็กซ์ อี เซิร์ฟอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีนะหลักแสนหลักหมื่น แต่ว่าก็ไม่ได้กะจะทำจริงจัง คือก็กะทำแบบขำๆนู่นนี่นั่น แต่พอมาเซิร์ฟนี้ปุ๊บ มันเป็นการก้าวข้ามครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ ผมก็ได้รับโอกาสให้กลายเป็น มันจะใช้คำว่าอาชีพก็ไม่ได้ ใช้คำว่าจุดเริ่มต้นในการทำอาชีพนี้แล้วกัน ลองนึกภาพว่าคนคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะ ทำรายได้กับไอ้ YouTube หรือว่าการเล่นเกมจากตรงนี้อ่ะ แล้วมันทำได้อ่ะ มันคือความแบบพาวอย่างหนึ่งเลยนะ ซึ่งผมก็เป็นแค่คนที่แบบชอบเล่นแล็กอะไรเงี้ยแหละ แต่พอมาเล่นเซิร์ฟนี้ปุ๊บ มันก็ได้โอกาสจากแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณมากครับ และหัวข้อในวันนี้ก็คือ เพื่อนๆจำความรู้สึกตอนแรกได้ไหมครับ ว่าไอ้การเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ย มันมีความรู้สึก มันมีความคิดอะไรบ้างที่มีเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้ครับ เดี๋ยวเราไปย้อนความกันเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ เอ็ม เอ อาร์ จี เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ ก่อนที่เราจะเข้ามาสัมผัสกับเซิร์ฟนี้เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย พอได้ยินคำว่า ragnarok landverse ปุ๊บ มันจะนึกถึงคริปโตคำแรกใช่ไหมแล้วพอไอการที่คนไม่ถนัดเทคโนโลยีหรือว่าไม่ได้คุ้นเคยคุกคีอะไรกับคริปโตอ่ะ ถ้าตัดสินใจเข้ามาแล้วอ่ะ มันต้องทำการเชื่อมกระเป๋า ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายคนเนี่ยผมว่าน่าจะมีเกินครึ่งอ่ะที่คิดตัดสินใจเข้ามาเล่นแล้วล้มเลิก เพราะไอ้ด่านกำแพงตรงการเชื่อมกระเป๋าเนี่ยแหละ เอาจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่ผมขอข้ามข้อนี้ไปแล้วกัน เพราะสำหรับผมนะ คิดว่าถ้าคนจะเข้ามาเล่นจริงๆอ่ะ ยังไงมันก็ขวนขวายหาวิธีทลายกำแพงตรงนี้ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยข้ามมันไปครับ แต่อยู่ๆเนี่ยจะมาพูดว่าแบบย้อนความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย จะให้คนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วมา มาพูดเนี่ยมันก็อ่ะได้อีกมุมนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราให้คนที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยมาแสดงความรู้สึกออกมาว่าคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันน่าจะเฟสกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีแขกรับเชิญครับ ไอเนี่ยมันชื่อแชมป์หรือเพื่อนๆเรียกกันว่าแชมป์มาครับซึ่งมันเพิ่งถูกสาวบอกเลิกมาครับ แล้วมันไม่มีที่ไป มันก็เลยมาลงบ้านผม และจังหวะนั้นเนี่ยผมอะต้อง stream พอดี แต่ว่าไล่เท่าไหร่มันก็ไม่ไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยให้มันเนี่ยมาลองเล่นดูซะเลย แล้วก็ถามความรู้สึกมันว่า คิดยังไง มึงคิดยังไงกับเซิร์ฟนี้บ้าง พอเราระบบนู่นนี่นั่นไปเนี่ย มันอ่าเอฟเฟกต์ที่ตอบรับกลับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คลิปนี้ real ๆเลย ตัดมาจาก stream ความรู้สึกก็ออกมาจากมันตรงๆเลย เพราะฉะนั้นไม่มีตัดแต่งไม่มีอะไรแน่นอน ไปลุย มันจะมีอยู่สามเซิร์ฟ มันจะมี ragnarok classic Ragnarok Classic ก็พวก high class อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีคลาสสาม คลาสสามก็คือไอ้ที่มันเลเวลร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดห้ามันเลยเลยไปแล้วอะแล้วก็มีเซิร์ฟนี้ ถ้าถูกลิขสิทธิ์นะ จะมีอยู่สามเซิร์ฟ เซิร์ฟเนี้ยมันจะมีมันเป็นเซิร์ฟเดียวที่สามารถบอทได้ ก็คือแบบสิ่งอำนวยความสะดวกอะมีทุกอย่างเลย กดไปแล้วสองแพ็คแบบด้วยนะครับ ได้มาเลยครับ และไอ้เซิร์ฟเนี้ยมันจะมันจะเปิดเซิร์ฟใหม่ปีหน้า วันช่วงช่วงกุมภามีนา อะไรที่สะดวกสบายอ่ะมึงมึงสามารถทำได้เซิร์ฟนี้เว้ย
อย่างนี้ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจออย่างเงี้ยเขาจะเล่นได้เหรอวะจะเข้าใจจริงเหรอแบบถ้าเล่นเองโดยไม่มีคนแนะนำอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ถึงต้องแบบทำคลิปแนะนำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่คนมันจะได้แบบไม่ต้องกลัว เพราะไอคนเล่นแล็กปกติอ่ะแม่งมาเซิร์ฟเนี้ยคือแม่งยังงงเลยอ่ะอ่ะมึงมึงเห็นพวกเมืองอะไรพวกนี้ใช่ปะ
อืม
มึงสามารถออกวาร์ปเข้าวาร์ปเพื่อจะไปนู่นไปนี่ได้ มึงลองไปสัก
อืม
map ดูดิ อืมไปพร ทีนี้ถ้ามึงอยากไปมอ มึงก็แค่กดเหมือนเดิมเข้าโนวาแล้วก็ออกวาร์ปปกติ
อืม
เออ อันนี้คือความสะดวกของโนวา
แล้วถ้าคนไม่มีโนวา
เข้าไม่ได้
ก็คือต้องเดินไปเองตามแมปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อ่ะ ไปที่หน้าสองหน้าสามก็ได้ เออ อันนี้คือ วี ไอ พี พันแปดร้อยมูลก็ เท่าไหร่วะ สิบแปดออน สิบแปดเหรียญ
อืม
คือรวมๆทั้งหมดอ่ะ มันจะมีบอท อันนี้ที่ใช้ มี วี ไอ พี มีพรีเมียม แล้วก็มีโนวา
อืม
ทั้งหมดรายเดือนที่มึงจะต้องเสียต่อเดือนอ่ะ เพื่อที่จะให้มันครบวงจรอ่ะ
อ่า
มึงจะเสียประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าๆ สี่พันห้า
อ่า
แพงอ่ะ
ก็ไม่เล่นดีกว่า
เออ แต่ว่า
ไม่เล่นดีกว่า
มันสามารถหลุดทุนคืนได้เว้ย
อืมอืม
อย่างสมมุติเอาเงิน M ไปขายอย่างเงี้ย มึงเปิดได้วันละ สองพัน กล่องอ่ะ เงิน M มันก็จะได้วันละ สองถึงสาม สองถึงสาม M สองถึงสาม M ก็วันละ วันละเท่าไหร่ หกสิบกว่าบาท เจ็ดสิบกว่าบาท
โหอย่างนี้คนที่คนที่จะมาเล่นจริงๆคือต้องอินนะต้องอินแบบต้องอยากเล่นจริงๆอ่ะอย่างกูอย่างเงี้ยถ้ากูแบบเฉยๆกับเกมนี้ไม่ได้รู้สึกแบบว่าอยากเล่นขนาดนั้นพอมาฟังพอมาฟังแค่เนี้ยคือจะอ้วกแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
คือกูอยากเลิกแล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้วรู้สึกแบบยากว่ะ
เนี่ยแหละแม่งคือ feedback ที่ทีมงานอ่ะมันต้องเจาะเว้ยแบบคนเล่นไม่เป็นเลยแล้วพอแบบอ่ะสมมติมึงมึงเกิดความรู้สึกอยากจะลองขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมึงเจอแบบเนี้ยมึงจะรู้สึกยังไง
เอาละถ้าสมมติแบบถามแบบโง่ๆเลยสมมติว่าคนที่แบบ ไม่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 ได้แบบมีกำลังที่จะต้องเติมนู่นเติมนี่แบบอยากมาเก็บเวลเล่นปกติเนี่ยเขาจะสามารถ เล่นได้ปะ แบบ
ทำได้
แต่คือทุกอย่างก็จะช้าถูกปะ
ถูก
เวลช้าหาของได้ช้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้พวก ไอเดือนละสี่พันกว่าบาทเนี่ยคือมันไม่ได้บังคับให้ให้มึงเติมเว้ยแต่มันอำนวยความสะดวกให้มึงได้เฉยๆ
อ่า
มันไม่ใช่คอร์สที่บังคับ
อืม
ถ้าบังคับจริงๆก็น่าจะมีแค่บอทกับ วี ไอ พี เพราะถ้าไม่มี
อืม
วี ไอ พี อ่ะมึงจะเดวอะไรไม่ได้เลย
อืม ก็แบบตามหลักเกมทั่วไปนะเติมก็โตไว
ใช่ใช่เติม
โตไวบอทได้
ใช่ อ่ะมึงมึงคิดเห็นยังไงเนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่มันจะเปิดประมาณกุมภามีนา มึงว่าคนจะรู้สึกยังไงที่แบบ ไอ้เหี้ยมันเปิดเซิร์ฟใหม่ว่ะอยากลองเข้าไปเล่นดูพอมึงเจอแบบเนี้ยมึงคิดยังไงบ้าง
โห คิดยังไงเหรอ
เออ
สำหรับกูยากนะอย่างกูคือ ศูนย์นะคือความรู้เกี่ยวกับแล็กตอนนี้คือมันศูนย์นะ
อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยแล้วพอเข้ามาก็ พอฟังแล้วอาจจะท้อหน่อยๆอะแต่สุดท้ายก็น่าจะต้องเข้าไปลองเองอะสำหรับคนที่แบบว่าอยากลองจริงๆนะก็ไปลองก่อนว่าแบบว่า
อืม
ใช่ทางตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้รีบออกมา <laughs> ให้รีบออกมาดีกว่า
อืม อ่ะแล้วแล้วอันเนี้ยคือในความคิดกูนะแล้วมึงลอง
อืม
แบบในมุมคนนอกอะลองคิดดูว่ามันใช่หรือเปล่าคือ ไอ ROL เนี่ยไอไอเนี่ยมันชื่อ Ragnarok Landverse มันเรียกย่อๆว่า
อืม
ROL คือการจะเข้ามาเล่นอะแม่งเหมือนมีกำแพงกั้นอยู่แบบ อย่างสมมุติเซิร์ฟคลาสสิกหรือคลาสสี่เงี้ยมันสามารถทะลุเดินชนกำแพงได้เลยทะลุไปได้เลยเพื่อจะเล่นแต่เซิร์ฟเนี้ยมันเหมือนมีกำแพงกั้นอยู่มึงว่าเป็นอย่างนั้นไหม
อืม อืม โห มันก็ พูดยากเลยว่ะ กูว่าแบบต้องลองอ่ะหมายถึงแบบว่าไอ้อย่างเงี้ยกูยังไม่ได้เล่นอะไรมากนึกออกปะ
อืม
อันนี้คือแบบว่าสำหรับคนที่จะเล่นจริงๆเขาก็ต้องลองไปเวลใช่ปะต้องลองไปเวลต้องลองไปแบบว่า
อืม
อ่าตอนแรกมันก็เวลเปลี่ยนอาชีพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเปลี่ยนคลาสนู่นนี่นั่นกูว่ามันอาจจะต้องไปลองตรงนั้นก่อนนะว่าแบบว่า เขาอาจจะไม่เป็นแต่พอลองไปเล่นแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบสนุกแล้วก็อาจจะอยากเติมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะ งั้นกูจัดให้
แต่อย่างของกูอย่างเงี้ยกูยังไม่ได้ลองอะไรเลยอะกูก็เลยไม่รู้
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองหา ไอ ดี ให้มันไปเวลแบบอัตโนมือดูครับ แล้วถามความรู้สึกอีกทีหนึ่งเหมือนตะเกียะมันคือการ pre-test แล้วหลังจากเนี้ยคือความรู้สึกหลังจาก test ไปแล้วอะไรประมาณนี้ และนี่คือความรู้สึกของคนที่ไม่ได้เล่น Rag พี ซี เลย แล้วมาเล่นมาฟาร์มมือเองประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าคนเคยเล่นแล้วยังพอมีความรู้ก็เล่นได้ปะวะ
ก็พอได้อยู่
แต่อย่างกูไม่ได้นะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้กูแค่เคยเล่นสมัยก่อนแต่กูลืมไปหมดแล้ว
อืม มันดีตรงที่มันปิด เขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่จำเป็นต้องมาอยู่หน้าคอมตลอดอะคือแม่งปล่อยบอททิ้งไว้ยังได้อะ
แล้วอะไรที่แลนเวิร์ดต่างจาก อันอื่นวะ
ก็พวก เอ่อ facility พวก Nova Bot ไอเซิร์ฟคลาสสิกกับเซิร์ฟคลาสสิกอะเซิร์ฟเซิร์ฟอื่นอะที่เป็นเซิร์ฟจริงอะมันจะเน้นไปแบบลงดัน พวกสู้กับมอนทำของสู้กับมอนอะไรอย่างเงี้ย
เออและไอ้พวกเนี้ยมันมีแบบไอะอย่างที่กูเล่นไอ้แล็กมือถือมามันก็จะมีกิจกรรมแบบว่าลงดันลงหอคอยลงนู่นลงนี่อย่างพวกแลนเวิร์ดอย่างเงี้ยการเก็บเวลมันมีแบบนั้นปะ
มีมีมี
อย่างนี้มันก็มันก็น่าจะหนุกอยู่ดิ
ก็สนุกแหละ แต่เซิร์ฟนี้คือ target มันคือคนที่ชอบความสะดวกสบายไง ชอบชอบบอทชอบ ชอบอะไรที่มันสะดวกสบายอ่ะ ฉะนั้นอ่ะ การแบบทำคอนเทนต์ที่มันเป็นลง dungeon หรือว่าเล่นมืออะไรเงี้ย มันไม่ค่อยตอบโจทย์เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟเนี้ยมันจะเด่นเรื่อง guild war แข่งขัน
อืม
เงินเงินรางวัลเซิร์ฟเนี้ยคือแม่งเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แร็กแล้วอะตั้งแต่มีมาที่หนึ่งแม่งได้สี่ล้านอะ
อืม
แต่ว่าอันนั้นมันคืองานปลายปีนะงานแบบคล้ายๆ ที ไอ ในดอทอะแต่ว่าระหว่างปลายทางก่อนจะไปงานสิ้นปีอะคือมันต้องเก็บแต้มแบบเหมือนเหมือนดอทเลยมึงต้องเก็บแต้มที่ major มึงต้องเก็บแต้มที่
อืม
minor เก็บแต้มที่ minor ก่อนเพื่อมีสิทธิ์ไปแข่ง major
อืม
แล้วก็เก็บแต้มจาก major เพื่อไปงาน ที ไอ เหมือนกันเลยมาก
เฮ้ยแต่พอแบบเนี่ยพอมาเล่นอย่างนี้ก็ก็ก็ดูแบบว่าไม่น่าไม่ได้น่าเบื่อนะถ้าแบบเป็นหรือว่ารู้เรื่องอีกหน่อยอะ
ๆอืม
ก็แต่ถ้าเล่นคนเดียวจะเหงาหรือเปล่าคำถาม
ไม่เซิร์ฟใหม่มันตอนทุกเซิร์ฟตอนมันเปิดมันคนเยอะหมดแหละแล้วเซิร์ฟนี้ไอ้เซิร์ฟใหม่คือแบบคนที่เคยเล่น Landverse อยู่แล้วมีความรู้อยู่แล้วอ่ะมันก็อยากจะเข้าไปโกยอ่ะเพราะว่าตอนแรกมันทำเงินมากเลยนะ
คนที่ไม่มีเพื่อนเล่นก็ดู YouTube เอานะอารมณ์แบบว่าสมมติถ้าไม่รู้ต้องไปไหนยังไง
ต้องดูช่องไหน
คน คนทำไว้ <laughs> ช่อง
<laughs>
ได้ทุกช่องอะยกเว้นช่องเนี้ย
เอ๊ะ
มึงมีเหรอคลิปแบบสอนอะแบบตั้งแต่เบื้องต้นอะ
มี
มีเหรอ
ควายแล้วบอกดูช่องกู
อ๋อมือใหม่ก็มือใหม่แบบอย่างกูอะมือใหม่แบบจริงๆอะก็น่าจะต้องถ้าศึกษาเพิ่มก็น่าจะน่าจะดีต่อตัวเอง
อืม แต่พอพอมึงมาเจอแบบราคาที่มึงจะต้องเจอในการเล่นเซิร์ฟเนี้ย
อืม
ก็แหยงอยู่ป่ะ
ก็ เดือนละสี่พันก็ถือว่าเยอะนะ แล้วมันต้องทุกเดือนถูกปะ
ทุกเดือนทุกเดือน
เออถ้ามันทุกเดือนมันก็ถามว่ามันหนักไหมมันก็หนักนะ
ไอตอนแรกแบบวันแรกเลยอะที่กูมาเล่นเซิร์ฟเนี้ยแล้วกูรู้อ่ะกูก็ช็อตเหมือนกันนะ
ไม่แต่ที่มึงบอกว่าอย่างน้อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคนรู้อ่ะเขาก็จะรู้ว่าเอาทุนคืนยังไงถูกปะ
ใช่
เออ
อะตีตีง่ายๆเลยสมมุติว่ากูเติมโนวาอะไรพวกเนี้ยสี่พันบาทต่อเดือนน่ะ
อืม
แล้ว กูเอาเงิน M ไปขาย
อืม
กูจะเปิดได้วันละสองพันกล่อง แล้วไอ้สองพันกล่องนั้นนะกูจะได้ประมาณ สาม เอ็ม ตีไปเลยนะ สาม เอ็ม
เอ็มขายได้ M เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
M ละยี่สิบเอ็ดตอนนี้ อ่ะสามคูณยี่สิบเอ็ด วันหนึ่งอ่ะกูจะได้หกสิบสามบาทคูณสามสิบเข้าไปเนี่ยได้พันแปดร้อยเก้าสิบ
อืม
คืนมาแล้วครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลืออะ มึงสามารถ ไปฟาร์มแบบ พวกหินพวกอะไรพวกเนี้ยอย่างอีลูโอลิอย่างเงี้ยมึงก็ขายได้มันเม็ดละมันเม็ดละเกือบบาทอะ เม็ดละนะเกือบบาท
อืม
ถ้ามึงไปฟาร์มแบบ map ที่อาเรดิกอย่างเงี้ย มึงได้อีลูมามึงก็เอาไปขายเพิ่มได้อีกคือมัน ถามว่าเงินสี่พันอ่ะมันเยอะก็จริงเว้ยแต่มันคืนทุนได้ไม่ยากด้วย
ต้องถามว่าควรรู้อะไรมั่งดีกว่า
ควรรู้อะไร
เออสำหรับสำหรับคนมือใหม่อ่ะกูว่าคนมือใหม่เขาก็คงไม่รู้หรอกว่า ต้องรู้อะไรบ้างอ่ะ เขาอาจจะต้องศึกษาจากช่อง YouTube
ช่องอะไรนะ
สุดท้าย ไม่ MargaritA ดิครับ เออต้อง MargaritA ดิวะ ไม่แต่แบบว่าไม่รู้ไงกูอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูควรต้องรู้อะไรอ่ะคนที่เล่นมาก่อนหรือว่าคนที่รู้ทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องอาจจะต้องรู้อยู่แล้วว่าควรแนะนำมือใหม่ยังไง
อืม
ใช่ปะอ่ะอย่างแบบอย่างสมมติกูเล่นเกมอื่นหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอย่างแรกเราก็ ดูรีวิวอาชีพใช่ปะ ดูรีวิวอาชีพดูการอัพ status อัพยังไงเล่นอาชีพนั้นอัพสายไหนสายไหนดีการเก็บเลเวลในแต่ละ map อะไรอย่างเงี้ยแต่ละช่วงว่าเวลนี้ job นี้ต้องอยู่ที่ไหน เดี๋ยวก็พวกแบบ อ่ะอย่างพวกแบบ ถ้าเติมแล้วควรไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยที่มึงบอกต้องซื้อโนวาซื้อบอทซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ กูว่าพวกนั้นก็คงเป็นพื้นฐานที่คนมือใหม่เขาน่าจะต้องรู้อะควรต้องรู้ ตั้งใจเหมือนกันนะ
เออ
ตั้งใจเล่นเป็นความรู้สึกแบบว่าอะอย่างเนี้ยโอ้โหถ้าดอทนี่คือนั่งเล่นหลังตรงเลยนะแบบ คีปตัวหนึ่งก็ไม่อยากจะพลาดให้เห็นเลย
และนี่แหละครับคือความรู้สึกจากคนที่เพิ่งเคยมาเล่น Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เล่น Ragnarok อ่าเวอร์ชัน Landverse นะครับซึ่งก็ หลังจากที่คุยกับมันอยู่สักพักใหญ่ๆหลายชั่วโมงเนี่ย ก็เกิดความคิดขึ้นมานะ บางทีการเล่นแล็กที่สนุกเนี่ยแม่งอาจจะเป็นการนั่งฟาร์มมือโง่ๆแบบนี้ก็ได้นะ เพราะดูมันก็มีความสุขกับการฟาร์มเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ คือมันเป็นเกมที่เก่าเปิดมาหลายปีแล้วครับ คนที่เคยมีความทรงจำร่วมกับมันมาเนี่ย อย่างเช่นคนรุ่นผมเนี่ย มันมีความอินในตัวของมันอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรุ่นเนี้ยมันไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรกับตัวเกมมากมาย มันก็มีความสุขที่ได้เล่นแล้ว แต่กับคนรุ่นใหม่ที่มันเป็นเจนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะต้องอัปเกรดลูกเล่นขึ้นมาพอสมควรที่มันจะต้องตอบโจทย์กับคนเล่นใหม่ แล้วก็ไม่กระทบกับคนเล่นเก่าๆ ที่มีความรู้สึกดีๆกับการเล่นแบบนี้อยู่ด้วย โห ถือว่าแม่งยากอยู่นะ และเนี่ยแหละครับ คือความรู้สึกของคนเล่นไม่เคยเล่น Landverse แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมาเล่นเซิร์ฟ Landverse เนี่ย มันจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้าง คร่าวๆก่อนเลยเนี่ย คือมันจะต้องมีเงินเติมรายเดือน ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นแบบสบายแล้วมีความสุขจริงๆนะ แนะนำว่าเติมซะ แต่คิดว่ามันน่าจะคืนทุนได้ไม่ยากครับ เพราะทุกเซิร์ฟเนี่ยออกแบบมาให้ทรัพยากรเนี่ยมันหมุนเวียน สามารถหาเงินจากในเกมได้อยู่แล้ว เพราะอันนี้คือจุดขายใน Ragnarok ที่ทุกเซิร์ฟเนี่ยควรจะมีและมันต้องมี มันจะดึงดูดพ่อค้าแม่ค้าคนฟาร์ม แล้วมันจะทำให้สร้างตลาด demand supply ในเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สวัสดีปีใหม่ครับผม ปีหน้าก็หวังว่าจะเข้ามาดูช่องนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน สัญญาว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม สำหรับคอนเทนต์ Guild War เนี่ยผมบอกเลยว่าเดือดแน่ เพราะว่าไอคนสั่งที่หลายๆคนตามหาเนี่ยมันกลับมาแล้วครับ ไอเกม ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้เอาน้ำจิ้มไปดู
ไหนหน่อยตัวเดียวเออ ดีแล้วดีแล้วเวทไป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 แรงยังไม่ขึ้นแรงยังไม่ขึ้นแรงยังไม่ขึ้นแรงขึ้นแล้วสายตัด
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออโอเคสวยหมดสวยสวยแรงไม่ขึ้นแรงไม่ขึ้นเล่นไปเล่นไปเล่นไปไปเออไม่ไม่ไม่หลุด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 
spell อยู่ spell อยู่มันโวไม่ออก
damage เริ่มเข้าแล้วนะ damage เริ่มเข้าแล้ว
ไม่หลุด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 
โดโลกิวะ
โลกีไหน
การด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 
แล้วพี่
ลิงหน่อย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 
เข้า
หน่อยเข้าหน่อยพี่ผมแรงอยู่
พอแล้วพี่แจ๋วแล้ว
มาแล้ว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 กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไหนพี่ข้างบนมันไม่มีแรง
แล้วกูแรงแล้วกูแรงแล้ว
ข้างบนไม่มีแรงเลย
กูเดินซ้ายมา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 
กูเลยกูเลย
แรงแล้วแรงแล้วเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาขยับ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 มา
สวยพี่โอ
เดินลงมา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 เขี่ยวไปเขี่ยวไปเขี่ยวไปข้างหน้าเขี่ยวไปข้างหน้าเขี่ยวไป ไอ้ฮันยิงข้ามฝั่งยิงหินไปเลยฮันน่ะ
กูตอมอยู่กูตอมอยู่มันไม่มีแลน
เออ
เออตาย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 
ฮันฮันเตรียมตัวนะฮันเตรียมตัวกดสามหนึ่งนะ มาเรียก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 
เรียกเรียก
มันตกแลนเยอะมันตกแลนหมดเลยเกม
ตายไปตรงไหนหมดเออกันไปกันไปกันไป
ดีอยู่ดีอยู่ที่สอง
เยอะเยอะเยอะ
โลกีหมดโลกีหมดโลกีหมด
เออ
ตายกูตายกูตาย
ย้อนย้อนมึงเข้าเลย มึงเข้าเออดักไปก่อนตอนนี้ใครตายก่อนไอ้นี่มา ไม่ใช่ไม่ใช่ใครตายกดสี่สองแล้วเดินลงไปหน่อย ใครตายกดสี่สองเดินลงมาใจหน่อยเอาเว้นเอาหน่อยเว้นเอาหน่อยเว้น ไหนเข้าหน่อยเว้ยไหนเข้ารูไว้ไหนเข้ารูไว้
แก้โลกีหน่อยแก้โลกีหน่อย
แก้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 
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เนี่ยนะครับทีมงานชุดเดิมคนเล่นชุดเดิมเพิ่มเติมคือคาสามบอกเลยว่าเซิร์ฟคาสามไลเวิร์ดเจอกันเดือดแน่นอนครับเจอกันใหม่ปีหน้าบ๊ายบาย
ไอ้ที่โดนไปเช็คนี้สามใครอยู่ไหน มันตัดคมหรือว่ายังไง
โอ้ยอยู่มีสีอยู่เฮ้ย
คนคนเคลียร์คนเคลียร์เลยอาชีพอะไร
คนสี่คน
เออคนเคลียร์คนใหญ่ไปเคลียร์ ข้างหน้าเราเราเล่นข้างหน้าเราเล่นข้างหน้า คนเคลียร์นี่ไปเคลียร์เร็ว ขอได้ไปแรง
ไปโยโย
เออ
ไม่มีไร
ตายหมดตายหมดการข้างล่างไหน
ตายหมดตายหมดตายหมด
แตกสองแตก
ไอ้ไอ้มันหมด
แตกแตกหมดแตกหมดพี่
กาโมกาโม มาแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้น
มาเล่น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 ลงมาหน่อยลงมาเล่นหน่อยลงมาเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อย ไอ้เข้าหน่อยโลกีเข้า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  เออดันมาดันมาทับมันทับมันมันออกซ้าย
มันตกแลนตกแลนหมดเลย
เออโยกตามมันไปโยกตามมันไปโยกตามมันไป แก้กินแก้กินเออสวย อย่าให้อย่าให้มันตีเกตอย่าให้มันตีเกต
โอ้โห
เออเออให้สกอร์รอตัดแรงอ่ะยืนฝั่งซ้ายขวาเออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องออกไปไหนอย่าเพิ่งตดไหนอย่าเพิ่งตด
ใจเย็นๆใจเย็น
โอ้
เข้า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 
ไหนเข้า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 เออสกอร์ตัดแรง
ขอหน่อยขอ
มามามา
แล้วพี่
เออสวยสวยหมดแล้วหน่อย
แตกหมดแตกหมด
พอพอ
ๆกลับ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 